สวัสดีค่ะพี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่นะคะ 18 มิถุนายน 2563 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกว่าตรงกับแรม 13 ค่ำเดือน 7 ปีชวดนะคะพรุ่งนี้ใครพี่น้องท่านไหนที่ออกรถนะคะฤกษ์ดีนะ เวลา 14.19 นาฬิกานะคะ แล้วก็เขาบอกว่าห้ามคนที่เกิดวันพุธกลางคืนใช้นะคะ ไม่ดีค่ะ <laughs> วันอื่นใช้ได้นะคะ แล้วก็ในวันนี้ไม่เสียเวลานะ เรามาดูว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องนะเป็นแนวทางค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์โดยรวมนะคะ
ทำนายกันค่ะ
ทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่ออกเดินทางนะคะ อย่างนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ พี่น้องคะเนาะ พี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนสุขภาพไม่ดีก่อนหน้านี้นี่ไปหาหมออย่างนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณหมอจะต้องปฏิบัติกิจกับเราเนี่ย <laughs> หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องไม่ต้องกังวลค่ะพี่น้องคะ ไม่ถึงกับรุนแรงหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเจ็บนิดนึงนะคะอาจจะมีผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้นะ ในกรณีที่พี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่ไม่สบายอยู่และไปหาหมอนะคะ แล้วก็อย่างนี้ก็สุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องนะ อย่างนี้นะ แล้วก็ให้เราควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะ ถ้าจะทำนายไปในเรื่องของการความรักความสัมพันธ์ในส่วนของบริวารนะ มีเกณฑ์ที่ลักษณะว่าจะมีความขัดแย้งกันนะคะ พี่น้องนะ มีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดการผิดใจกันนะคะถ้าทำนายไปในเรื่องนี้ ส่วนถ้าพี่น้องท่านไหนที่มีการลงทุนลงหุ้นในวันพรุ่งนี้นะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้จะหลีกเลี่ยงไปนะคะ มันไม่โอเคนะ ให้เลยวันนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือทำก่อนหน้านี้เราก็จะต้อง ศึกษาข้อมูลให้ดี ติดตามให้ดีนะ ไม่งั้นเราจะผิดหวังหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะ ทัก2เรื่องนะคะ เรื่องของสุขภาพและเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ พี่น้องนะใจเย็นๆไม่มีอะไรค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไร ทักพิเศษว่าต่อไปนี้ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ในหน้าที่การงานเนาะในสถานที่ทำงานและใน ที่อยู่อาศัย เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ พี่น้องนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรให้มันมากนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ยังคงที่จะทำงานเดิมๆ เรื่องเดิมๆ เวียนไปเวียนมานะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะ พี่น้องนะ ให้ระมัดระวังค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข6 มีเลข3 มีเลข2 มีเลข1นะคะ มีเลข6 มีเลข3 มีเลข2 มีเลข1นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ
ค่ะพี่น้อง
พี่น้องวันจันทร์นั้นทำนายโดยรวมนะ โอเคดีขึ้นนะคะ พี่น้องนะ ยังคงเป็นราชินีและพระราชาอยู่ ทั้งเรื่องการงานหน้าที่การงานยังคงที่จะทำงานหนักๆนะคะ ลุยๆ แล้วก็เป็นแม่ทัพเป็นพ่อทัพอยู่นะคะ ในวันพรุ่งนี้คิดว่าลื่นไหลนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คงจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของลำไส้นะคะ โรคกระเพาะอาหารอักเสบนะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปหาคุณหมอได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะทำนายแค่ไปหน่อยค่ะสำหรับเดทนะคะ ก็คือพี่น้องวันจันทร์นั้นหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจัญไรไม่มีต่อไปนี้นะคะ จบบางเรื่องเริ่มต้นใหม่ค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันจันทร์เรื่องอะไรนะคะ The World ต่อไปนี้นะคะ จบหมดเคราะห์เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็จะโชคดีสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ขอบอกว่าเป็นแบบนี้ค่ะ อุดมสมบูรณ์ขึ้นไม่พูดมากเจ็บคอนะคะ ได้ไพ่ดี มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข3มีเลข1มีเลข3แล้วก็มีเลข2นะคะ มีเลข3มีเลข1มีเลข3แล้วก็มีเลข2นะคะ พี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันนะจ๊ะสำหรับพี่น้องวันอังคาร
คารบ้าง
พี่น้องวันอังคารดีมากนะก่อนหน้านี้หลายท่านเนาะทักมาพี่น้องวันอังคารมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างแล้วล่ะ พอได้กินขนม <laughs> แล้วก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ บริวารเกื้อหนุนขายของดีขึ้น มีการเดินทางติดต่อเจรจานะคะ ในเรื่องของการงานกิจการนะ ลูกค้าอุดหนุนนะสำเร็จนะคะนี่โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องวันอังคารสาธุขอให้ยั่งยืนค่ะ ขอให้ยั่งยืนค่ะ พี่น้องค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไรนะควบคุมสถานการณ์ต่างๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนครูอาจารย์เข้าข้างนะคะ พี่น้องวันอังคารโชคดีมากเลย มาดูเลขนำโชคมีเลข1มีเลข2มีเลข2มีเลข4นะคะ มีเลข1มีเลข2มีเลข2มีเลข4นะคะ พี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธ
สำหรับพี่น้องวันค่ะ
กลางวันพุธกลางวันนะคะ บอกว่าโอ้ยดีนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอคนที่ใช่นะ คนรักนะ เกื้อหนุนนะ ขายของดีขึ้นนะคะ นี่อย่างนี้นะ โชคดีในเรื่องความรักนะคะ และในวันพรุ่งนี้การงานลื่นไหลมีเครดิตในเรื่องของการเงิน ใครที่ขอเครดิตเอาไว้นะคะ ก็จะได้รับการตอบรับคือได้รับการช่วยเหลือ มีเครดิตเข้ามา มีนายทุนนะ มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินคือพี่น้องวันพุธกลางวันแน่นอนค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าจะมีการเซ็นพันธสัญญานะคะทางด้านกฎหมายเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีและก็พยายามควบเรือพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเริ่มที่จะ คลี่คลายไปในทางที่ดีเริ่มตั้งดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากย้ำเน้นนะคะให้พยายามเดินทางสายกลางนะเป็นสมถะสมดุลให้ได้นะคะพี่น้องนะเราจะได้ไม่บาดเจ็บนะต่อไปนี้นะคะเริ่มตั้งดีอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข2มีเลข8มีเลข1แล้วก็มีเลข1นะคะมีเลข2มีเลข8มีเลข1แล้วก็มีเลข1นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะดีจังต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธ กลางคืนบ้างนะจ๊ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะนะคะบอกว่าที่ผ่านมานั้นวิตกกังวลครุ่นคิดหมกมุ่นครุ่นคิดลุ่มหลงมัวเมา
ทำนายโดยรวม
เรื่องใดเรื่องหนึ่ง <laughs> เล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องนะทำได้ค่ะแต่อย่าเกิดความโลภนะถ้าไม่เกิดความโลภนะไม่หมกมุ่นครุ่นคิดนะคะพี่น้องนะมันก็จะไม่บาดเจ็บนั่นเองค่ะแต่ในวันพรุ่งนี้สงบสยบความเคลื่อนไหวดีทุกเรื่องลื่นไหลโชคดีในเรื่องของการงานโชคดีในเรื่องของครอบครัวโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยและมีเงินเข้ามาพรุ่งนี้ขายของดีนะคะพี่น้องวัน พุธกลางคืนใครที่ รอเงินอยู่ก็จะได้เงินนะคะแต่ว่าเงินส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจากการเจรจาพูดคุยนะคะโดยใช้วาจาของเราและก็จะนำเงินมาให้นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางคืนเรื่องอะไรทักพิเศษว่านะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องนะขึ้นเดวิลนี้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้เช่นกันนะคะ มีความรู้สึกว่าเราจะไปหาหมอนะคะนะ เราจะไปหาหมออย่างนี้นะคะหรือไม่ก็โรคเก่าเราจะกำเริบนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งพี่น้องวันพุธกลางคืนระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะค่ะและก็มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข5มีเลข4มีเลข3นะคะมีเลข1มีเลข5มีเลข4มีเลข3นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า
บ้าง
ยังคงเป็นพระราชาถือถ้วยนะคะเป็น ผู้จัดการนะคะเป็นหัวหน้านะคะแล้วก็พี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะเป็นคนที่ดูแลบริวารทั่วถึงนะคะให้ความรักความเมตตากับบริวารคนรักแน่อย่างนี้นะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยความรักความเมตตานะพี่น้องวันพฤหัสบดีแต่ว่าการงานยังคงที่จะลุยๆอยู่นะคะสัก2ตัวเหนื่อยมากๆนะบางท่านก็อาจจะต้องเคลียร์งานหนักๆนะคะสะสางงานเก่าบางท่านก็จะต้องจัดการเก็บกิจการนะคะ เหนื่อยหนักอย่างนี้ลุยนะอย่างนี้นะคะใช้แรงงานพร้อมกับสมอง เอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร พี่น้องวันพฤหัสบดีมีความรู้สึกว่าไปทำบุญให้ทานนะคะไปบริจาคโลหิตอย่างนี้นะคะ ลงศพได้ด้วยนะบริจาคทานเนาะแล้วก็ทำนายไปในทางที่ดีว่าต่อไปนี้ถ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีท่านไหนประพฤติดีประพฤติชอบปฏิบัติดีนะสัมมาอาชีพนั้นเทวดาเป่าแตรให้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีประสบความสำเร็จนะคะได้ชัยชนะนั่นเองนะคะอ่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข0มีเลข7มีเลข2นะคะมีเลข1มีเลข0มีเลข7มีเลข2นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี โอเคค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันบ้างนะจ๊ะเป็นแบบไหนดูกันค่ะ ทำนายโดยรวมเช่นเดิมนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องวันศุกร์นะพี่น้องวันศุกร์ก็เริ่มมีพลังมีไฟนะคะ เหมือนกับเด็กๆนี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าสู้นะสู้งานนะคะอย่างนี้ลุยๆแต่ในวันพรุ่งนี้ นะคะยังคงที่จะวิตกกังวลในเรื่องของการงานอยู่ความมั่นคงในเรื่องของกิจการความมั่นคงในเรื่องของงานที่ทำอยู่นะคะยังคงที่จะเล็งหรือมีโครงการในหัวที่จะทำกิจการเพิ่มเติมทำงานเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะให้ได้รายได้เข้ามา มีความรู้สึกว่างานที่ทำอยู่นั้นเนี่ย มันยังไม่มั่นคงนั่นเองนะคะในลักษณะแบบนี้นิ่งๆนะคะเพราะว่าเราเป็นห่วงในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะอย่างนี้นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบนะคะในส่วนของบริวารด้วยลำพังนะเอาเป็นแบบนี้กันนะคะพี่น้องวันศุกร์อ่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะสู้ไหวอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาดูว่าไพ่ยิปซี ทักพิเศษเรื่องอะไรทักพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนด้วยความมั่นคงนะคะพี่น้องนะแต่มันค่อยๆนะเพราะว่าได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะไปถึงดวงดาวแน่แต่ยังคงเป็นแสงอ่อนๆอยู่นะคะพี่น้องนะค่อยๆเข้ามาทีละเรื่องเพราะฉะนั้นให้พี่น้องวันศุกร์ อดทนอย่างเดียวค่ะ ถึงจะรอดนะคะพี่น้องค่ะเอาเป็นแบบนั้นกันมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข2มีเลข9มีเลข7นะคะมีเลข1มีเลข2มีเลข9มีเลข7นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ พี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์บอกว่า พี่น้องวันเสาร์นี่ชอบติดดาบจังเลยนะพี่น้องวันเสาร์ไม่ยอมปล่อยวาง นะไม่ยอมปล่อยวางนะคะนี่อย่างนี้นะ ติดดาบ มีความรู้สึกว่าชอบหาความทุกข์ใส่ตนเองนี่ทำนายโดยรวมก็แล้วกันสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะมีความรู้สึกวิตกกังวลครุ่นคิดนะ หาความเดือดร้อนใส่ตนเองหาความทุกข์ใส่ตนเองนะคะ ไม่ยอมแกะดาบด้วยตนเองในอย่างนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะพึ่ง สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ซะมากกว่านะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการแนะนำบอกว่า เราต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักในทุกเรื่องนะคะ ก่อนที่เราจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะ เราก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างหนุนอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องวันเสาร์ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยในเรื่องของความใจร้อนใจด่วนในเรื่องของความที่ วิตกกังวลครุ่นคิด หาความเดือดร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องของเรานั้นเนี่ย นะคะหาเข้ามาใส่ตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดวันเสาร์หน่อยนึงเพราะว่าเนี่ยหลายเที่ยวแล้วแทนที่ว่าจะขึ้นได้ดี มันก็จะกลับมาที่เดิมนะคะอย่างนี้นะ แต่ถามว่ามันจะร้ายไหมไม่ร้ายหรอกเราต้องแกะดาบด้วยตนเองเท่านั้นนะคะสำหรับไพ่ตัวนี้นะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีนั้นทักพิเศษเรื่องอะไรนะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องวันเสาร์นะ ทักพิเศษว่าเนี่ย เราจะต้องสงบสยบความเคลื่อนไหว และจะต้องเย็นและจะต้อง มีข้อมูลทำอะไรต้องมีข้อมูล จะต้องมีแบบแผนแบบแปลนจะต้องมีเป้าหมาย และให้ลงมือทำตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ นะคะและเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดที่ทำนะคะแต่เราต้องลงมือทำอย่ามัวแต่วิตกกังวลครุ่นคิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์เป็นนักวางแผนอยู่แล้วอะรอดนะคะพี่น้องนะเอาเป็นว่ารอดก็แล้วกันนะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข2มีเลข0มีเลข8แล้วก็มีเลข1นะคะมีเลข2มีเลข0มีเลข8แล้วก็มีเลข1นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะพ่อหมอขออวยพรนะคะให้กับพี่น้องของพ่อหมอทุก8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็ง แรงนะคะค่ะสวัสดีค่ะ